มินิธัญญารักษ์ โรงพยาบาลท่าแพ จังหวัดสตูล โอกาสใหม่ของผู้หลงทางจากยาเสพติด ปัญหายาเสพติดไม่ได้ทำลายเพียงชีวิตผู้เสพ แต่ยังส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคม จังหวัดสตูลภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อเดินหน้าแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการนำผู้ที่ติดยาเสพติด ซึ่งถือเป็นผู้ป่วย ได้เข้ารับการบำบัด รักษา และฟื้นฟูอย่างถูกวิธี ตามกระบวนการทางการแพทย์ ณ มินิธัญญารักษ์ โรงพยาบาลท่าแพ นายแพทย์พันเชษฐ์บุญช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าแพได้กล่าวว่า
เปิดให้บริการเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงปัจจุบัน สอง ปีแล้ว ให้บริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดดูแลครบวงจรตั้งแต่ระยะแรกที่หยุดใช้ยาเสพติดใหม่ๆนะครับ เรียกว่าระยะเฉียบพลันดูแลต่อเนื่องจนถึงระยะกลางระยะยาวรวมใช้ระยะเวลาในการบำบัด สองถึงสี่ เดือน ตอนนี้นะครับก็ยังเป็นที่เดียวในจังหวัดสตูลที่เปิดรับการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดจะให้บริการกับพี่น้องประชาชนเนี่ยทุกอำเภอของจังหวัดสตูลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงการบริการเนี่ยคือจะไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทุกสิทธิ์จะขอเข้ารับบริการนี่ก็สามารถติดต่อได้ทุกวัน ตอนนี้นะครับก็คือเปิดบริการมาสองปีเนี่ยก็มีผู้ที่บำบัดครบไปแล้วเนี่ยประมาณสักหกร้อยกว่ารายแล้วครับ
มินิธัญญารักษ์โรงพยาบาลท่าแพใช้การบำบัดที่ไม่ได้มีเพียงการรักษาทางการแพทย์ แต่ยังรวมถึงการให้คำปรึกษา การฟื้นฟูสภาพจิตใจ ไม่ได้ดูแลเพียงผู้ป่วย แต่ยังเชื่อมโยงครอบครัวและชุมชน ให้ร่วมเป็นพลังสำคัญ ในการป้องกันปัญหายาเสพติด อีกทั้งเพื่อครอบคลุมการรักษาได้กว้างขวางขึ้น เตรียมที่จะเพิ่มเตียงรองรับผู้เข้ารับการบำบัดอีกด้วย
ตอนเริ่มแรก สามสิบ เตียงก็ขยายเป็น หกสิบ แล้วล่าสุดเดือนหน้าจะเป็น เก้าสิบ แต่ละท่านที่ที่มาบำบัดเนี่ยต้องอยู่กับเรานาน ทำให้ต่อเดือนดูแลได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รายที่ว่าอยู่จนครบกระบวนการบำบัดนะครับ
เพราะทุกคนเคยพลาดได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเริ่มใหม่ มินิธัญญารักษ์โรงพยาบาลท่าแพ คือหนึ่งในความหวังที่จะนำผู้หลงผิดกลับคืนสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี
มีการติดตามหลังการบำบัดความสำเร็จที่เรามองว่าสำเร็จคือ หนึ่ง ปีอ่ะ สิบสอง เดือนหลังจากที่ที่ออกจากศูนย์บำบัดแล้วไม่ไปใช้ยาเสพติดซ้ำเนี่ย อันนั้นคือสำเร็จอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเลิกยาเสพติดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นการที่ติดสารเสพติดรุนแรงเนี่ย เช่น เช่นยาบ้าหรือกัญชาเนี่ยอาจจะมีความยากลำบากมากกว่า แต่ว่าในความสำเร็จเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่เป็นคุณค่ามากเลยสำหรับคนที่เขาเลิกได้ ทั้งตัวเขาเองที่เขามีชีวิตใหม่สามารถไปอยู่ในสังคมได้อะ
ดังนั้นหากท่านคืออีกคนที่ต้องการออกจากโลกที่มืดมิด มินิธัญญารักษ์โรงพยาบาลท่าแพจังหวัดสตูล พร้อมยืนเคียงข้าง ในฐานะสถานที่บำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดที่เข้าถึงง่าย อยู่ใกล้ชุมชน ใช้การแพทย์ควบคู่การฟื้นฟูด้านจิตใจ เพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืน อมรรัตน์จันทร์พริม สวทสตูล รายงาน